ปกิณกกถา พันเพื่อความฉลาดในหลายๆประการด้วยกันก็เลยตั้งเป็นปัญหาดังต่อไปนี้ ปัญหาสิบหกข้อนั้นคืออะไรหนึ่งบารมีคืออะไร บารมีคืออะไรข้อแรกเนี่ยนะคำถามแรกว่าบารมีคืออะไร บารมีคือคุณธรรมทั้งหลาย ถามว่าบารมีคืออะไรบอกบารมีคือคุณธรรมทั้งหลาย คุณธรรมนั้นมีอะไรบ้างก็คือทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาและอุเบกขานั่นแหละมันบารมีนั้นคือคุณธรรม ทีนี้คุณธรรมเหล่านี้มันเกิดจากอะไร คุณธรรมอันนี้เกิดจาก ความเป็นผู้ฉลาดในอุบายแห่งกรุณาอันตัณหาและทิฏฐิไม่เข้าไปกำจัดหมายความว่าคนนั้นเนี่ยไม่ถูกเคลือบไม่ถูกฉาบไม่ถูกทาไม่ถูกฆ่าศึกคือตัณหามานะทิฏฐิมามาขจัด เพราะกรุณากรุณานี้เป็นเหตุกรุณาเป็นปัจจัยทำให้คนคิดแสวงหาอุบายที่จะช่วยเหลือสรรพสัตว์ให้พ้นทุกข์เพราะฉะนั้นความเป็นผู้ฉลาดในอุบายแห่งกรุณาคือกรุณาเนี่ยแหละเป็นตัวที่ผลักดันให้แสวงหาอุบายที่จะช่วยเหลือให้ผู้อื่นพ้นทุกข์และก็เป็นกรุณาที่ไม่ได้ฉาบด้วยตัณหาเป็นกรุณาที่ไม่เคลือบด้วยมานะเป็นกรุณาที่ไม่แปดปนไปด้วยมิจฉาทิฏฐิทั้งหลาย ก็ถือว่าเป็นกรุณาที่ที่บริสุทธิ์ใจเนี่ยนะเป็นกรุณาที่สะอาดบริสุทธิ์ กรุณาก็คือความคิดที่มุ่งบำบัดให้สัตว์พ้นจากความทุกข์ความปรารถนาที่จะช่วยให้ผู้อื่นพ้นจากทุกข์ทุกข์ในวัฏฏะสงสารทุกข์ที่เกิดจากบาปกิเลสทุกข์ที่เกิดจากราคะโทสะและโมหะทุกข์ที่เกิดจากชาติชรามรณะทุกข์ที่เกิดในอบายทุกขติวินิบาตนรกทุกข์ที่เกิดในสังสารวัฏกรุณาอันนี้ปรารถนาเพื่อจะให้ สัตว์ทั้งหลายพ้นจากความทุกข์ ในการที่จะช่วยให้สัตว์พ้นจากความทุกข์ถ้าไม่มีอุบายอะไรเลยเนี่ยช่วยคนอื่นได้ไหม อย่างสมมติคิดง่ายๆว่าเห็นคนอื่นเขาเดือดร้อนเรื่องโภคทรัพย์ สงสารเขาจับใจแต่โง่ๆนี่อยากช่วยเขาอ่ะ ขอช่วยแบบโง่ๆเนี่ยนะ ช่วยสร้างปัญหาสิ เห็นรถเขาเสียเดี๋ยวไปช่วยซ่อมให้เลย สงสารเขาอ่ะนะก็เลยช่วยซ่อมรื้อใหญ่เลย ถอดอะไรมาหมดเกลี้ยง ช่วยหรือทำลายกันแน่ใช่ เห็นเขาปวดท้องมากทุรนทุรายกระวนกระวายสงสารเขาเลยเอามีดมาผ่าดู ดีไหมคุณหมอ เดือดร้อนแน่ใช่มันสงสารเนี่ยจะต้องสงสารแบบมีอุบายเห็นใจเห็นใจกรุณาปรารถนาจะให้เขาพ้นทุกอย่างมีวิธีการอย่างมีหลักวิชาการแล้วทำแบบ ด้วยความสุจริตใจไม่ฉาบทาด้วยตัณหาไม่มีทำด้วยความลำพองคือมานะและไม่ได้ทำแบบผิดๆเพราะตัวบารมีนั้นคือคุณธรรม คุณธรรม ทั้งสิบประการนั่นแหละที่เกิดจากกรุณา กรุณาที่เลือกเฟ้นใคร่ครวญดูแล้วว่าจะช่วยเขาให้พ้นทุกข์ได้จริงๆต้องช่วยด้วยคุณธรรมสิบประการ อย่างทานบารมีเนี่ยนะเราจะช่วยสัตว์ให้พ้นจากทุกข์ไม่ใช่ไปช่วยให้เขาให้ทานแต่ช่วยให้ทานแก่เขาเขาจะได้มีความสุข บารมีทั้งสิบนะถ้าย่อมาก็คือสามอย่างวัตถุทานอภัยทานกับธรรมทานแบ่งมาแล้วมีอยู่สามข้อแค่นั้นแหละ ก็คือผู้ที่ให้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 ทานก็แปลว่าให้คุณธรรมที่เกิดจากการให้ให้วัตถุให้อภัยแล้วก็ให้คุณธรรมเพิ่มพูนคุณธรรมทั้งหลายนั่นแหละ ด้วยใจกรุณาจริงๆนะถ้าให้วัตถุเขาจะได้ไม่เดือดร้อนในวัตถุให้อภัยเขาจะได้มีแต่ความสุขและความเจริญแล้วก็ยังให้คุณธรรมอีกนะให้ธรรมให้ความรู้ให้สติปัญญาให้ข้อประพฤติปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและเพื่อความสุขนั้นบารมีนั้นจึงเป็นคุณธรรมที่นำสัตว์ออกจากทุกข์นั่นแหละนั้นบารมีนั้นเกิดจากกรุณาบารมีนั้นเป็นเครื่องมือของกรุณา ที่เกิดจากความฉลาดนั้นบารมีเนี่ยนะผู้ที่บำเพ็ญบุญนั้นยังไงก็ตามกรุณาก็กรุณาเถอะแต่อย่าขาดปัญญาถ้าขาดปัญญาเมื่อไหร่ก็กลายเป็นซ้ำเติมเนี่ยนะ คำถามแรกบารมีคืออะไรตอบได้เลยนะว่าบารมีคือคุณธรรมทั้งหลายที่เกิดจากกรุณา เพราะฉลาดในอุบายหรือเพราะกรุณานี่แหละทำให้ฉลาดในอุบายเจริญคุณธรรมทั้งหลายมีทานศีลเป็นต้นเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่สรรพสัตว์นั่นเองนะหรือเพื่อบำบัดทุกข์แห่งสรรพสัตว์